อ่า คัดดีแปลงขับกลางตัวนี้นะฮะ ทำมาแล้วนะครับ ไม่ถูกใจส่งมาอัพใหม่นะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะฮะ ตัวนี้เด็ด C ออกไปนะครับผมเจ้าของที่ อ่าไม่ใช่ดิคนที่ทำเครื่องเนี้ยนะครับ เขาจะรู้ไหมว่าพันมันสะบัดยังไงในการที่เด็ด C ออกนะครับผม อ่า จับให้ดูนะครับ จับกาวแล้วก็ ปลาย scope นะครับ จับที่ ตรงขากลางของเฟสนะครับผม นะครับ ความถี่ไม่นิ่งเลยนะครับ พัลส์สะบัดนะครับ เดี๋ยวร้อยยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวร้อยสามห้านะครับเนี่ยสะบัดขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม นะฮะ อ่าเนี่ย สะบัดอย่างนี้เลยนะครับ คนที่ทำเครื่องนี้เขาจะรู้ตัวไหม เพราะว่า เขาไม่มี scope ไง เขาก็เลยไม่รู้ว่าที่เขาทำมา มัน มีข้อบกพร่องอยู่นะครับ พัลส์สะบัด เนี่ยนะครับ พัลส์สะบัด พัลส์ไม่นิ่งเลยนะครับ ถ้าไม่เอาลง sink นะครับเนี่ยป่านนี้เฟสร้อนแล้ว อันนี้ก็เริ่มอุ่นแล้วนะครับ เริ่มอุ่นแล้ว เพราะว่าพัลส์สะบัดความถี่มันไม่ได้นะครับ ความถี่ไม่ได้มันจะทำให้เฟสภาคขยายเนี่ยร้อนนะครับ นะครับ อ่า ร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเริ่มร้อนแล้วนะครับ ต้องต่อลำโพงคอมนะ ถ้าต่อลำโพงคอมปุ๊บพัลส์จะไม่สะบัดนะครับ on ตัวเปล่าแล้วพัลส์สะบัดครับตัวนี้นะ แต่ต่อลำโพงแล้วพัลส์ไม่สะบัดก็จริง แต่ลำโพงเนี่ยมีโอกาสที่จะพังได้นะฮะ เราถอด C ตัวนี้ออกนะครับ แล้วมันไม่ match จริงๆก็ถอดแล้วเสียงกลางใสจริง แต่ถอดแล้วมันมี มันมีผลเสียแหละ ก็คือพัลส์สะบัดตามที่เห็นนี่แหละนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจัดการแก้ให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูหลังทำนะครับ พัลส์ไม่มีสะบัด พัลส์นิ่งๆเลย on ตัวเปล่าได้นะครับ อัพความถี่เครื่องขึ้นด้วย อันนี้ความถี่อยู่ ร้อยสามสิบ นะฮะ เดี๋ยวอัพไปสัก สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะ เสียงจะได้ดีขึ้นนะครับผม เดี๋ยวรอชมกันนะฮะ ก็ลงให้ดูนะ เพราะว่าคนที่ทำเครื่องนี้ผมก็พอจะรู้จักอยู่ เขาไม่มี scope นะฮะ เขาแบบ อ่า เขาบอกว่าผมไม่ต้องใช้ scope ก็ได้ ผมมีมิเตอร์แค่ตัวเดียวผมก็ทำได้แล้ว ว่างั้นนะ บางอย่างมันก็จำเป็นต้องใช้นะครับ เราจะได้ดูรูปคลื่นมันว่าการทำงานมันเนี่ย มันเสถียรไหมนะครับ เพราะว่าเขาไม่มี scope เขาก็เลยไม่รู้นะครับ ว่าพัลส์มันสะบัดนะครับทำเหมือนเขาเดานะครับ ตอนนี้ร้อนแล้วนะ ร้อนแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีลำโพงต่ออยู่นะครับ มันก็เลยร้อนนะครับ ถ้าผมทำใหม่เดี๋ยว on ตัวเปล่าได้ไม่มีร้อนฮะ เดี๋ยวรอชม สวัสดีครับ อ่าครับ ก็รื้อออกมาเรียบร้อยนะครับผม เตรียมแปลงขับกลางนะฮะ แกนก็รื้อออกด้วยครับ เดี๋ยวพันแกนใหม่ใส่ใหม่ แกนเดิมนี่ไม่ได้ใช้ฮะ เสียงไม่ดี เดี๋ยวพันใหม่ทำใหม่นะครับ เอาแกนที่มันเป็น high pass ความถี่สูง อันนี้มันเป็นแกน low pass นะ เหมาะสำหรับเสียงเบส อ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงไอของเดิมที่พันมันสะบัดนะ เป็นเพราะว่าเด็ด C ไอพวกนี้ออกนะ C ที่อยู่ตรงเนี้ย เด็ดออกแล้วพันสะบัด สาเหตุก็เกิดจากคุณเด็ด C นี่ออกแหละ มันก็เลยสะบัด แต่ผมมีวิธี C ผมไม่ใส่เลยนะครับ ผมไม่ใส่เลยผมเอาออกเลยนะครับ แต่ผมมีวิธีทำไม่ให้มันสะบัดนะฮะ มันมีวิธีทำอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอชมตอนผมวัดสัญญาณให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง C ผมจะไม่ใส่เลยนะครับ ผมใส่แค่อ่า C ไมล่าอ่าแล้วก็มี R นิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะก็พันเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แกนพันใหม่นะครับ เตรียมขูดนะครับ ขูดใช้เครื่องขูดแล้วก็เอามาประกอบใส่ลงในนี้นะครับผม ก็ราคาอาจจะแรงนิดนึงนะฮะ แต่ว่าสมราคานะครับ เสียงคุณภาพดีแน่นอนนะครับผม ใช้แกนใหม่ อ่ะคาดดีแปลงขับกลางนะครับ หลังแก้ไขนะครับทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะ แปลงใหม่นะครับผม นี่แกนเดิมนี่แกนใหม่นะครับผม เครื่อง on แล้ว อันนี้ on ตัวเปล่าได้นะฮะ แบบไม่ต้องต่อลำโพงนะครับ ยังไงพันก็ไม่มีสะบัดแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ จิ้มเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ อ่ะจะดูที่มิเตอร์นะครับผม อ่ะดูที่ scope นะครับผม อ่ะให้ดู จิ้มปึ๊บ อ่า ไม่มีสะบัดนะครับ นี่ โอเค อันนี้ปล่อย อันนี้จิ้มนะครับผม อ่ะอีกรอบหนึ่งไม่เห็น อันนี้ปล่อย อันนี้จิ้มนะฮะ โอเค มาดูกันนะครับ ไม่มีสะบัดนะครับ พันนิ่งๆเลยนะครับผม ความถี่ที่ทำไปนะครับ ตอนนี้อยู่ สองร้อยห้าสิบห้า เค นะครับผมนะ Frequency นะครับผม พันนิ่งๆนะครับ ไม่มีสะบัดนะฮะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ต่างจากเมื่อกี้นี้นะครับ พันสะบัด บุ๊บบับบุ๊บบับบุ๊บบับเลยนะฮะ แล้วก็สักพักหนึ่งเฟดร้อนนะฮะ อันนี้ไม่มีร้อนนะครับ on ตัวเปล่าได้ไม่ต้องต่อลำโพงนะครับ ใช้ได้ แต่ถ้าเป็นอันแรกๆก่อนที่เขาทำมาเนี่ย ตอนที่เขาทำมาเนี่ยนะครับ on ตัวเปล่าแล้วพันสะบัดนะฮะ ต้องต่อลำโพงไว้นะครับ พันถึงจะนิ่งแล้วก็เฟดจะไม่ร้อนนะ อันนี้คือ on ตัวเปล่าได้เลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แก้ไขความถี่เครื่องใหม่นะครับ แล้วก็แปลงใหม่ ของเดิมความถี่จำได้เนาะเมื่อกี้นี้ ต้นคลิปเลยมันจะอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ เค นะครับ อันนี้ผมทำไป สองร้อยห้าสิบห้า เค นะครับผม ความถี่สูงนะฮะ เสียงดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูครับ อ่า เสร็จแล้วฟังเสียงครับ อ่า ตัวเดียวขับทั้งกลางทั้งแหลมนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมพลิกไส้ให้ดูด้วย อ่ะจะหมุนให้ดูนะครับ เสียงใสขึ้นกว่าเดิม ซี ตรงนี้ไม่ได้คอมนะที่ว่าให้ดูต้นคลิปอะ ที่ว่าคอมอะไรตรงเนี้ยไม่มีนะฮะ อ่ะดูกัน อันนี้รายละเอียดครบแน่นอนครับ อ่าดูย่านโลก่อน ลองใส่หูฟังดูก็ได้ โลมาครับ เป็น full range เลย กลางครับ ย่านกลางครับ ย่านแหลมครับ ใสๆเลยฮะ อันนี้ตั้งครึ่งเดียวเองครับ ไม่ได้หมุนสุดเลย อ่าโอเคนะฮะ เห็นผลแน่นอน อันนี้ เอช พี เอฟ ครับ หมุนซ้ายเบียดมา หมุนขวาเบียดหาย ตัวตัดหน้าดอกของดอกเสียงกลางนะครับ ถ้าเบสเข้ามาเข้าน้อยก็หมุนเอาตรงนี้ ลองใส่หูฟังดูก็ได้ อ่า จะได้เห็นผลการเปลี่ยนแปลงชัดเจนขึ้น ใส่หูฟังดู โอเคเลย ประมาณนี้นะฮะ ก็ขับทั้งกลางทั้งแหลมฮะ ออกเป็น full range เลยนะ ใสแล้วก็รายละเอียดมันต้องครบด้วยนะครับ เวลาฟังเนี่ยมันจะได้เพราะๆนะฮะ ใสแล้วรายละเอียดมันต้องมีนะครับ เสียงวีดวีดวีดอะไรไม่มีนะ โอเคเลยนะครับผม แปลงอย่างดี เล่นกับกลาง สิบสอง นิ้วนะครับ แต่ถ้าเล่นกับกลาง แปด นิ้วเนี่ย โอ้ ยิ่งใสกว่านี้อีก อันนี้กลาง สิบสอง ก็ยังทำให้ใสได้นะครับผมนะ ใครสนใจแบบนี้ก็ส่งมาแปลงได้นะฮะ วงจร แปดแปด ดี เนี่ย ค่าโม สองพัน นะครับ อ่าหมุนให้ดูอีก ก็จูนได้ตามต้องการนะครับ จูนได้ตามใจชอบ ไม่ชอบโลก็หลีลง ชอบโลก็หมุนขึ้น ชอบแหลมเยอะๆก็ หมุนเอา จูนได้ตามต้องการ ย่านกลาง ผมไม่ชอบแสบหูผมก็หมุนประมาณนี้ ถ้าขับกลางก็หมุน เอช พี เอฟ ปิดไปเลย ถ้าเน้นมีเบสด้วย เน้นขับ mid low ก็เอาหมุนกลับคืนมาก็จะได้มีเบส นะครับ ก็จูนได้ตามต้องการนะ เอาไปขับ mid low ก็ได้ เอาไปขับกลางแหลมก็ได้
จี อี แซด Music
โอเคฮะ ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ดีกว่าเดิมแน่นอน อ่าประมาณนี้นะฮะ ฟังแล้วรายละเอียดมันต้องครบฮะ ออกเป็น full range ไปเลยนะครับผม ไม่ใช่แบบเมื่อกี้นี้นะ ใสจริงแต่รายละเอียดไม่มีนะฮะ ฟังก็ต้องออกให้ครบนะฮะ ออกครบๆนะฮะ ย่าน low ย่านกลาง ย่านแหลม ให้มันมา ให้มัน smooth นะครับผม อ่าเสร็จเรียบร้อย ใครชอบแบบนี้ก็ส่งมาทำได้นะฮะ สวัสดีครับ
อ่ะรื้อไปรื้อมามาดู <laughs> อะไรเนี่ย C ตรงเนี้ย ไม่ต้องใส่ก็ได้ มันเป็น C ขาออก output เฉยๆ เอาไปต่อ เอาไปทำ slave อ่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ เก็บตังค์ไว้นะครับ ค่าอะไรเนี่ย อันนี้มันต้องเปลี่ยนก็ได้ ไอ้ตัวนี้เป็นสัญญาณ อ่า bridge bridge in ที่เข้ามา มาเข้าชุดนี้ มันไม่ได้มีผลอะไรชุดเนี้ย มันใช้งานได้แค่ชุดนี้ ชุดนี้นะครับ แล้วก็นี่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  ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ใช้อะไรนะฮะ อันนี้เป็นแค่สัญญาณภายนอกเข้ามานะ แหมเล่นเปลี่ยน C ซะหมดเลยกะว่าเสียงจะดี มันไม่ได้ไม่เกี่ยวกันนะฮะ <laughs> ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็ C ตัวนี้ก็เปลี่ยนด้วย ไปเปลี่ยนทำไมเนี่ย เนี่ยเคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย C ตรงนี้มันมันเป็น C คร่อมระหว่าง อ่า ขาไฟบวกแล้วก็ลงกาว แล้วก็จุดนี้ก็คือขาไฟบวกแล้วก็ลงกาวนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ อ่าขออภัยตรงนี้ตรงนี้ บางคนก็ไปถอดตัวนี้ทิ้งนะฮะ บางคนก็เปลี่ยนตัวนี้ มันไม่ได้มีผลต่อเสียงนะ เอาใส่ไว้เหมือนเดิมนะฮะ น่าจะไปลอกตามสูตรกันมามั้งเนี่ย ไม่ได้เคยไล่วงจรจริงๆอ่ะ ก็เลยไม่รู้ ก็เลยพากันเปลี่ยน อันเนี้ยมันเป็นค่า หนึ่งร้อย นาโนนะ อันนี้ไปเปลี่ยนมาอะไรเนี่ย เป็น สอง เอ็น สาม เอ็น <laughs> คนละเรื่องเลยนะ ทำให้ไฟไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าไฟมันไม่เรียบเนี่ย ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยน C ตัวนี้มาเนี่ยนะครับ ทำให้ไฟเลี้ยงชุดปรีเนี่ยนะครับ มันไม่เรียบนะครับ ทำให้มีเสียงหวีดเสียงจี่ได้นะครับ สังเกตดูเครื่องเวลาที่คุณแปลงมาเนี่ยนะครับ ทำไมมีเสียงเนี่ยไอ้ก็ไอ้พวกนี้แหละคุณไปเปลี่ยนมั่วซั่วคุณไม่เคยไล่วงจรดูเลยมีแต่ไปเอาตามสูตรกันมา ลองไล่ดูเอาตั้งแต่ input เข้ามามันผ่านอุปกรณ์ตัวไหนบ้างนะครับ ไล่ไปไล่ไปไล่ไปนะครับ จะได้รู้ อันนี้ก็ทำตามสูตรกันมานี่ดูแล้วนี่เออลอกกันมานี่ทำตามสูตรกันมานี่ อันนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยน อันนี้ก็เปลี่ยนมันไม่เกี่ยวกันเลยนะตรงเนี้ย <laughs> อ่ะมา C จุดนี้นะ ใส่กลับคืนแล้วนะหนึ่งร้อยนาโนนะ ของเดิมใส่มา สอง เอ็น นะครับสองนาโน ใส่กลับคืนแล้ว ถ้าจะเปลี่ยน C ที่มันคร่อมระหว่างไฟบวกลงกาวเนี่ยนะครับทำไมคุณไม่เปลี่ยนตรงนี้ด้วยล่ะ อันนี้มันก็เป็นไฟบวกลงกาวเหมือนกัน <laughs> ทำไมเปลี่ยนแต่ตรงนี้นะ ก็อย่างอย่างที่ผมคิดว่าแหละ น่าจะไปไล่ตามสูตรกันมาไง คุณไม่เคยไล่วงจรว่ามันคือจุดอะไรตรงเนี้ยนะครับ มันคือ C ที่คร่อมระหว่างไฟบวกนะครับ ยิงลงกาว แล้วก็ C ไฟลบยิงลงกาว ไฟลบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ C ไอไฟเนี่ยจะผ่าน R สิบ โอห์มมานะครับ แล้วก็มี C หนึ่งร้อย นาโน feedback ลงกาวอีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วน C ตรงนี้ก็ใส่กลับคืนแล้วของเดิมใส่อะไรมาไม่รู้นะกลับคืนหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวรอชมตอนสุดท้ายเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม